เราสามคนรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
เพราะวันนี้เรามีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับผู้ประกาศข่าวคนใหม่แกะกล่องกาย พงศ์เกษม แน่นอนค่ะว่าทั้งหล่อทั้งงานดีว่าที่สามีแห่งชาติในอนาคตอย่างแน่นอน
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้ววันนี้เราส่งเขาไปลุยภาคสนามด้วย
หรอ
จะงานดีอย่างที่ว่าหรือเปล่าติดตามจากรายงานเลยจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีสามสาวนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็ผมกาย พงศ์เกษมสัตยาประเสริฐนะฮะวันนี้ก็จะมาทำหน้าที่นะครับเป็นผู้ประกาศข่าวคนใหม่แกะกล่องนะฮะทางไทยรัฐทีวีนะครับในรายการข่าวเย็นไทยรัฐแต่ว่าวันนี้ไหนๆก็มีโอกาสนะฮะมาโปรโมตตัวเองผ่านทางบันเทิงไทยรัฐแล้วเนี่ยอาจจะขออนุญาตทางเจ้าของรายการทั้ง3คนนะครับขอไปจอยข่าวบันเทิงด้วยสักข่าว2ข่าวอนุญาตไหมครับ
โอ้
ด้วยความยินดีค่ะ
มาเลยค่ะ
มาเลยจ้า
ไปเลยนะครับโอเค
พูดมาขนาดนี้นะขอ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ต้อนรับคุณกาย
ค่ะ
พงศ์เกษมผู้ประกาศข่าวคน
เชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใหม่ ไทยรัฐทีวี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีโอ้เสียงดังมากที่นี่
โอ้
ตัวจริงหล่อจริงๆนะคะโอ
ขอบคุณครับขอบคุณ
จริงๆอ่ะ
้ค่ะ
ครับ
เรารู้มานะว่าคุณกายเนี่ยเขาเป็นคนที่หล่อแต่ไม่คิดว่าจะหล่อขนาดนี้
อืม
โอ้ตายแล้วครับเหมือน
เธอ
ค่ะ
กันก็คือเหมือนมานั่งอวยกันนะแต่ไม่เป็นไรคือจะบอกว่าผมเจอทั้ง3 คนเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะคือความสวยเนี่ยส่วนหนึ่ง
โอ
อ่า
้
แต่ว่าเจอในหน้าจอเนี่ยมาหลายต่อหลายปีแล้วเนี่ยตกใจมากที่ตัวจริงยังดูแลตัวเองกันดีขนาดนี้
ค่ะ อืม อ๋อ
โอ้
เช่นเดียวกัน
ถือเป็นคำ
ใช่ผม
นะคะ
ชม
ใช่ใช่
อ๋อ
ถึงอยู่มา40กว่าปีแล้วถือว่าเป็นคำชม
เป็นปูชนียบุคคลโอ้ไม่ใช่แม
ไม่ใช่ โอ้โห แต่ว่าคุณกายก็คือหล่อจริงมาก
่
ขอบคุณครับ
หล่อตัวจริงก็คือหล่อมากแล้ว
ขอบคุณ
ค่ะ
ก็ติดตามมาตลอดความสามารถมากมายด้วยใช่
ครับ
ใช่ค่ะนิดนึงแล้วกันคุณ
ไหม ค่ะ
ครับ
กายขอถามนิดนึงแล้วกันตื่นเต้นไหมที่มารายการเรารวมถึงเย็นนี้คุณกายจะอ่านข่าวเป็นครั้งแรกที่หน้าจอไทยรัฐทีวี
อืม ค่ะ ครั้งแรกด้วย
ใช่ใช่คือตื่นเต้นแหละคือ
ด้วย
อืม
ผมจะบอกว่ามารายการใหม่ที่ใหม่นะมันก็จะตื่นเต้นหมดแล้วก็เราทำรายการสดทุกวันนะฮะ
ค่ะอืม ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะรู้กันอยู่ว่ามันก็จะมีอะไรตื่นเต้นเสมอทุกๆวัน
ใช่
ใช่
ใช
อยู่แล้ว
การเฉพาะห่
แ
ค
น้า
ต่มันก็เหมือนเป็นการเติมไฟให้ชีวิตเราไงคุณกาย
รับก็แอบตื่นเต้น ครับ
ค่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวให้คุณกายแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการให้กับแฟนๆไทยรัฐทีวีของเราสักนิดนึงแล้ว
อืม ใช่
ได้ครับ
ก็บอกด้วยว่าเราจะอ่านข่าวในช่วงไหน
ค่ะ
โอเคกล้องนู้นเนาะ
กล้อง 3
ก็นี้
<laughs> กำลังหลงอยู่โอเคครับผมกาย
เชิญ
พงศ์เกษมสัตยาประเสริฐนะครับก็อย่างที่บอกไปผมจะมาเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวนะฮะ
ค่ะ
ในรายการข่าวเย็นไทยรัฐนะครับเวลาเดิมทุกอย่างเลย 4:15 น.โดยประมาณทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเริ่มวันนี้วันแรกนะครับกับพี่กระเตนวราพรสมพงศ์
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับอยากติชมอะไรก็เต็มที่เลย
ใช่ โอ้
ครับ
เจอกันทุกวันได้แน่นอนแต่ว่าไหนๆวันนี้มารายการบันเทิงไทยรัฐแล้ว
ครับ ครับ
ก็ต้อง warm up นิดนึงนะคะในการอ่านข่าวบันเทิง
ได้เลย ได้เลย
คือตอนนี้มันมีเรื่องนึงที่กำลังฮอตฮิตอยู่ข่าวคุณเก้าจิรายุ
คือ อ๋อทำไมฮะ
เป็นวลีเด็ดเป็นวลีฮิตนะคะเดี๋ยวกล้องจับมาเลยเดี๋ยวคุณกายทำตามขวัญนะคะนี่
เป็นวลีเด็ดยังไงนะเรือน ค่ะ
โอเค
ไอเราก็เท่ซะด้วย
อ๋อ
ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย
อ๋อ คือเป็นมีมดังมากคุณ
ขอท่านี้เลยนะขอท่านี้เลยนะ
โอเค
กาย
กายบ้าง
โอเคเอามา
อยากให้กาย
กล้องไหนมาโอเคเอาเลยไหมฮะ
กล้องนี้ เอาเลย
ได้เลยค่ะ
โอเค 1 2 3ไอเราก็เท่ซะด้วย
เอ้ย
ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย นี่ก่อนออกจากบ้านนะแม่ผมถามว่าลูกมาโปรโมทรายการอะไรบ้าง
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้บอกรายการนี้ไปก็คิดว่าจะเอาไปให้ดูย้อนหลังดีไหม
ถือว่าแนะนำให้แฟนๆบันเทิงไทยรัฐได้ดูบ้างว่าใน part น่ารักสดใสของคุณกาย
ครับ
พงศ์เกษมก็มีเหมือนกัน
ครับครับ
ใช่อ่ะเดี๋ยวให้คุณกายอ้อนแฟนๆบันเทิงไทยรัฐแล้วก็แฟนๆไทยรัฐทีวีให้มาติดตามข่าวเย็นในวันนี้สักนิดนึงค่
ค่ะ ค่ะ ใช
ค่รับสำหรับใครที่ติดตามไทยรัฐอยู่แล้วเป็น
ะ
อืม
แฟนไทยรัฐอยู่แล้วนะฮะก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะโดยเฉพาะ
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวเย็นวันนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้ประกาศข่าวคนใหม่นะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ดูนะเปลี่ยนมาเจอพอดีก็อยู่กับเราไปตลอดให้เราเนี่ยมีคนดูมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตลอดไปนะ
ค่ะ ใช
ค่ะ
ครับ
่นะคะ
ใช่แล้วอ่ะ
ฝากด้วยนะฮะฝากด้วยนะ
ค่ะ
จ้า
แล้วก็ทิ้งท้าย
ครับ